ฮ็ดงานจากกูมื้อบ่ได้เฮ็ด
ทำยูทูบนี่เด้ ไลฟ์สดเพิ่งเสร็จ นั่งเลย
โทรศัพท์กูหาเสีย ตกน้ำซ่อมอยู่ โทรศัพท์ใช้
โทรศัพท์ยาย อันนี้ก็ของยาย แต่ว่าใช้ได้อยู่ โทรหาเจ้านี่ ก็บ่ได้มีหยังได้ล่ะ
ฮะ
โทรศัพท์ก็ทำยูทูบ
อันนี้แหละใช้
ใช้อยู่
ใช้ของไอ้นี่ เดี๋ยวนี้ อันนี้แหละยากลาว <laughs> เขาของกูตกน้ำ
อันนี้นะของพี่รักอยู่ที่สมุทรสงครามซื้อให้ ยายจะทิ้งก็ทิ้งไม่ได้ เป็นที่ระลึกดีกว่า เพราะว่ามันโทรเข้าโทรออกได้อยู่ ก็ไม่เป็นไร
โทรมาก็บ่ได้เคยรับโทรศัพท์
เอาบ่รับแล้ว เพราะว่าเฮานะมีงานเยอะ บ่ได้อยู่คงที่ เจ้าเข้าใจบ่
ก็เข้าใจว่าเพิ่นหาบ่ได้อยู่
เออ
ฮันเด้พอเจลย่างเข้ามา
ตาทา
คนละอ้วนปาน
ตาทา มาหาไอ้ทูนแน่นี่ เสี่ยวมาหา
มันก็นอนในนอกนี่แหละบ่
ไผ
มึง
ไม่ได้นอกเลย อันนี้น่ะ ห้องคุณยายเป็นห้องส่วนตัว ทำไลฟ์สด
แม่นนี่ค่ะบ่
ไม่มีใครมาวุ่นวาย ไม่มีคนอื่นเข้ามา ห้องนี้ทำอยู่ 150,000 นะ ห้องเนี้ย 150,000 ห้องตาถานะธรรมดา ยังไม่ถึง เพราะว่ายังไม่มีเงินต่อเติม ตาถามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
หัวหยองจังเลย
มาแต่สิใด
บุย
มาถึง
คือว่าเห็นข้อยเข้ามาทางนั้นละกี้นี่ ข้อยเข้าไปจอดรถในหั้นแหละเมื่อกี้นี่
ข้อยจะเลยไม่ได้ยินเสียง
บ่ฮู้จักทางมา หลงทาง
ไม่ได้ยินเสียง
เจ้าบ่เห็นมันบ่ เอ้า แล้วมันเข้ามาหม่องใดซะ
จักแล้ว
ก็จอดรถในหั้นแล้ว ในหม่องนั้น
โอ้ ข้อยอยู่ดีพี่ โอ้ เสียงรถแล่นไปนะ
เจ้าได้ยินอยู่บ่เสียงรถมันน่ะ
มอเตอร์ไซค์นะวะ เออ เขาบอกรถผู้อื่นน่ะก็บ่แพ้
เออ เพิ่นก็ว่าข้อยเอารถยนต์มา
ก็บ่แพ้
ไม่ นึกว่ามันเอารถยนต์มา
เขาได้ยินแต่เสียงรถกายไปกายมาอยู่เลย
ใช่
รถยนต์ไปทำงาน รถยนต์
จะไปไม่ไป ไปเสียงไป
แล้วละดำนา
แล้วจะ
แล้วโว้ย หน้าน้อยหนึ่ง
ตาทาเปิดนี่ให้ยายนะ ตาทาเปิด ยาย นู่นนู่นนู่น
เปิดแล้วมันก็ไป
นานที่เปิด โอ้โหย เอายังหา เวรกรรมกู เป็นจังไดอีโพอีเบะนะ
อีโพอีเบะกาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลได้ 50 วัน
อ๋อ
หมอนัดให้ 50 วัน ตายก็ได้หั่น ดีก็ได้หั่น
บ่
บัดละบัดดี
อ๋อ
อีโพหาจนว่าสิตาย
บ่
ลาวเป็นไข้สมองอักเสบ ติงบ่ได้ ปากบ่ได้ อยู่โรงพยาบาลเดือนนึง
โรงพยาบาลสกลบ่เฮ้ย
โรงพยาบาลสกล 15 มื้อ แล้วมาอยู่เตางอย 15 มื้อ เขาให้มารักษาตัว
ให้ไอ้ทูนกินมั่ง จะได้เป็นยาแก้ไข้
ตะเก้าเว้าอัน มารักษาตัวที่บ้าน
ให้ไอ้ทูนกินมั่งแก้วหนึ่ง จะได้เป็นยา พอ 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 ให้เพื่อนคอยกิน
แก้วไปสิเลย
ผู้ไปหาเอา เพื่อนเก่ามาหาค่ะ ลำบากด้วยกัน ไปขุดก๋อยขุดอะไรอยู่ที่บ้าน
มาชวนไปขุดก๋อยอีก
ชวนมาขุดก๋อยเหรอ
โอเค เบิดแล้ว
ตรงนี้มันเย็นอยู่
พ่อเสี่ยวจนอ้วนต้วนสมบูรณ์เนาะ บ่ได้เลี้ยง
อ้วนต้วนแล้ว เพราะว่าเมียเลี้ยงเนาะ บ่ได้เฮ็ดหยังเฮ้ย
งัวควายก็บ่ได้มีละติ ตะกี้ผัดไปเลี้ยงควายเลี้ยงงัว สบายตอนเฒ่าเนาะ ค่อยบัดทุกข์ตอนเฒ่า
คนวาสนาไม่เหมือนกัน แม่น ทูน
ตะกี้สบาย กูมาลำบากตอนเฒ่า
สมัยก่อนน่ะ ยายก็ลำบากละเหเร่ร่อนพาลูกเที่ยว พาลูก กลัวผัวมันเอาตีนให้กิน แต่ตอนนี้ก็สบายแล้ว เราก็โอเค
บัดนี้ผัดกูลำบาก
ลำบากเดี๋ยวมันก็พ้น เพราะว่าเราต้องใช้เวรใช้กรรม
3 ปีแล้วยังบ่พ้นอยู่
บ่
งัวจักโตเลี้ยงเอิ้น
บ่ได้มีงัวมีควายได้
เบิดแล้วบ่ ไอ้มานี่ไอ้เนรู้ไหม
เฮ้อ
โอ้โห
ละมา
ถ้ามันรู้นี่ โอ้โห สุดยอด ไอ้ทูนเอ้ย
ฮะ
คือละ
เอามาบ่เห็น พอ มาบ่เห็น
มันเปลืองแมว
มันน้ำ
มาบ่เห็นแล้วในเฮือนก็มาเลยแล้ว อุ๊ย มาแต่นา
ไปใส่ เจ้าก็จะลื่นความ
ไปใส่ปุ๋ยข้าว
เอาเพื่อน นานที
ไปใส่ปุ๋ยข้าวมา โอ้ย กูละ
ตาถานี่
บ่ฮอดเฮือนแล้ว บ่ได้กินจัก
ฮอด แค่แก้วเดียว มึงอย่ามาโมเม <laughs> ไป อันนี้เพื่อนตั้งแต่ตอนสาวๆ ค่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย
ฉีดไล่โควิด ที่ทูนโทรมาน่ะ ยายก็ไม่ได้อยู่นะ ไปชัยภูมิ จริงทูนไปชัยภูมิ
ไปเฮ็ดหยังชัยภูมิ
เอา ก็เอฟซีพาไปเที่ยวก็ไปเนาะ
จักหน่อยก็เอฟซีพาไปหั่นไปนี่สบาย
เดี๋ยวสกลนครนี่ก็จะไปมอบน้ำให้เขา กินเลยเพื่อน นานทีถึงเจอกัน 20 ปี 20 ปีไม่เคยเจอนะเนี่ย เพื่อนกินเพื่อนตาย เพื่อนทุกสิ่งเพื่อนทุกอย่าง เพื่อนลำบากก็เหมือนเราลำบาก แต่เราก็ต้องมาสู้ชีวิต เห็นเอ้เต็นขายของอยู่เตางอย ยายก็ไปสนับสนุนเขาอยู่นะ
โอ้ย ไปอันของขายนะกะ ได้อันสองสามมื้อได้เทื่อนึง พอแต่หาเงินซื้อกับข้าวให้โพะให้เบะกิน ตอนเช้าหาเวรเพิ่น ตอนแลงหาเวรเฮาส่งอาหารเออ
บ่
มาดูแลผู้เวล่ะ
ใช่ค่ะ
มื้อนี้
แต่วันนี้นะเพื่อนมาหา เดี๋ยวยายก็จะฝากเงินไปให้ผู้เบะ 1,000 บาทนะ เพราะยายก็ต้องอยู่ที่บ้านยายนี่นะ มียายคนเดียวเลี้ยงหมดทุกคนนะ ตาถาก็ไม่ได้หาเงินนะ ยายเป็นคนหาคนเดียวนะ ทูล อันนี้เรื่องจริง
เออ เข้าใจอยู่
แต่ยายก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะดอก แต่ว่าช่วยเพื่อนก็ช่วยได้ วันนี้จะให้เพื่อน 1,000 บาท ไหนๆ เพื่อนก็มาแล้ว ก็ให้เลยค่ะ
คิดถึงอยากมา เว้าหลายมื้อละแม่ พาแม่ไปหาแม่รองแน่
แต่ว่ายายก็อยากจะไปเติมคิ้วอยู่นะ
ไป ไปไหม
เปล่า ไม่ได้ ไปไม่ได้ เพราะยายต้องไปทำธุระอยู่ที่หน้าบ้านลุง มีธุระอยู่
คือเงียบแท้
อันไหน
นั่นเหรอ
เอา ก็เขาไม่ได้อยู่นี่ เขาไปจำปาดงแล้ว เดี๋ยวถ้ายายไป ยายก็จะไปบ้านนาน่ะ บ้านเจ้าน่ะ เดี๋ยวมีคนพาไปอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็อดทนก่อน
คิ้วแป๊บเขียนบ่เท่ากัน
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะให้ไอ้ตะหล่อนน่ะ สักคิ้วให้ยาย ให้มันถูก จะไปจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นนะ จะไปเติมอีกนิดหนึ่งตรงหัวคิ้วเนี่ย แต่ตอนนี้ยายก็ใช้เงินเยอะ เมื่อกี้นี้ใช้ไปเกือบหมื่นอะ ยายก็ไม่ได้มีเงินเยอะแยะนะ YouTube ตอนนี้ก็ไม่เข้าเลย เพราะยายไม่ได้ทำคลิปค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรละ เพื่อนมาก็คือโอเค เพื่อนก็คือเพื่อนนะคะ
มื้อนี้หยุด
แต่ว่าอันอยู่ที่ร้านอันนั้นน่ะ เตางอยนะ ร้านน้องสาวค่อย มันเป็นน้องสาวค่อยได้
ไผ ร้านอาหารนะบะ
เออ
นางนุชนะบะ
เออ น้องสาว เป็นน้องสาวมันพูด
เป็นน้องสาวไปกินหลายจนเป็นน้องสาวกัน
โอ้ย ไปทุกวัน
ไปทุกวันบ่ คือบ่ไปแวะซะ
ก็มัน FC เขาพาไป FC ไม่พาไปแวะ น้องสาวก็คือน้องสาวเรานี่แหละ มันก็ดี มันก็ดี
หัวเฮาหงอกเท่ากัน
มันก็พายายไปกินที่เถียงนามันนะ ไปเอาปลาขึ้นมากินน่ะ แต่ไม่รู้
ปีนี้ไปจักเทื่อแล้ว
ยังไม่ได้ไปเลย มันก็บ่นหาอยู่นะ
เมื่อนั้นไปถามข่าวนำมันอยู่ บ่เห็นมันเว้า บ่เห็นมันลงมา
เพื่อนมาเยี่ยมค่ะ เดี๋ยวจะฝากเงินไปให้โพะ ไปดูแลโพะ แต่ว่ายายก็ไม่มีเงินเยอะ ยายต้องรับผิดชอบห้าหกคนค่ะ แต่ถึงยังไงเพื่อนมาหาแล้วยายก็ต้องให้เพื่อนนะคะ ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหาเก็บเสื้อผ้าให้เพื่อนด้วยค่ะ เพราะว่านานทีเพื่อนถึงมาไม่เป็นไรค่ะ ยายก็รักและคิดถึงโพเบะ อีโพอีเบะ แล้วก็เพื่อนด้วยค่ะ อยากจะไปอยู่ เดี๋ยวค่อยไปอีก 2-3 วัน ยายก็จะไปค่ะ ถ้ายายไปทำบุญอยู่ที่สกลนครก็จะแวะไปหา ไม่นานหรอก อดทนหน่อย เพราะต่างคนก็ต่างมีภาระเนาะ ไอ้ทูนมันก็ดูพ่อแม่ อันนี้นะเพื่อนแท้เพื่อนกินเพื่อนตายค่ะ ตั้งแต่เป็นสหายค่ะ อันนี้เรื่องจริงค่ะ ไม่ได้โกหกเลยค่ะ <laughs> ลูกเขาก็ทำ เปิดอะไร ร้านอาหารอะไร ร้านอะไรอะ
ร้านสักคิ้ว
ร้านสักคิ้ว ชื่ออะไรอยู่เต่างอย
ไอริส
ไอดิส
ไอริส
น้องอันนั้นตลอดเนาะ
น้อง
น้องฟาง
ร้านฟาง ไอริส ฟาง
แต่ว่าถ้า FC มาผ่านก็ไปช่วยทำ
อยู่หน้าโรงเรียนเต่างอยพัฒนาศึกษา
ช่วยไปอุดหนุนด้วยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ